พัทลุง 20:00 เตรียมว4ว16เหตุการณ์และนามผู้รับพัทลุงขออนุญาตขายข้างเคียงสักครู่จากพัทลุง1959
เวลา 20 นาฬิกา
พัทลุงว4ว16เหตุการณ์และนามผู้รับ กองสืบพัทลุงว2ว16เลย
กองสืบว16 4ปกติดาบตำรวจณรงค์เป็น
พัทลุงทราบกองสืบว16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจณรงค์ชัยวัฒน์เลย
ชัยวัฒน์ว16 4จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คนของกลางยาบ้าจำนวน33เม็ดดาบตำรวจสมยศ
พัทลุงทราบชัยวัฒน์ว16 4จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้าจำนวน33เม็ด ดาบตำรวจสมยศเขาใจสนเปรต
กระดนว16 4จับกุมพรบยาเสพติด เสพสารเสพติด1ราย1คน ร้อยตำรวจเอกณัฐฤทธิ์
พัทลุงทราบเขาเจสนว16 4จับกุมผู้ต้องหาเสพสารเสพติด1รายผู้ต้องหา1คน ร้อยตำรวจโทณัฐฤทธิ์กวนขนนเปรต
จากวันนว16 4ปกติดาบตำรวจธีรพงศ์
พัทลุงทราบกวนขนนว16 4เหตุการณ์ปกติ ดาบตำรวจธีรพงศ์ปากประยูนเปรต
ว16 4ปกติร้อยตำรวจตรีวินัยเบ็ด
พัทลุงทราบปากประยูนว16 4เหตุการณ์ปกติ ร้อยตำรวจตรีวินัยตามโหมดเปรต
ตำรวจว16 4จับกุม คดีวิ่งราวทรัพย์รถจักรยานยนต์1คัน และเสพสารเสพติด1รายผู้ต้องหา1คนดาบตำรวจทศพล
พัทลุงทราบตำรวจว16 4จับกุมผู้ต้องหาวิ่งราวทรัพย์รถจักรยานยนต์ และเสพสารเสพติด1รายผู้ต้องหา1คน ดาบตำรวจ ทศพลป่าพยอมเปลี่ยน
ป่าพยอมว16 4การปกติ ดาบตำรวจวิชัยเปลี่ยน
พัทลุงทราบป่าพยอมว16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจวิชัยคงราเปลี่ยน พัทลุงทราบกงหาว16 4จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า3รายผู้ต้องหา3คน ของกลางยาบ้าจำนวน7เม็ดดาบตำรวจมานะบรรพต
บรรพตว.16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจนิพนธ์
พัทลุงทราบบรรพตว16 4การปกติดาบตำรวจนิพนธ์บางแก้วเป็น
บางแก้วว.16 4จับกุมลักลอบเล่นการพนันสลากกินรวบ1ราย1คนของกลางโปยสลากกินรวบ1แผ่นดาบตำรวจอดิศักดิ์
พัทลุงทราบบางแก้วว16 4จับกุมผู้ต้องหาพรบการพนัน ชนิดสลากกินรวบ1รายผู้ต้องหา1คน ดาบตำรวจอดิศักดิ์นครินทร์
นครินทร์16 4ปกติดาบตำรวจสุวิยาน
พัทลุงทราบนครินทร์ว16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสุวิยานทะเลน้อยเป็น
น้อยว16การปกติตำรวจตรี
พัทลุงทราบทะเลน้อยว16 4เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีธนกฤษนาคยาตเปลี่ยน
นากยาตว.16 4จับกุมผู้ต้องหาเสพสารเสพติดขณะขับรถ1ราย1คนดาบตำรวจสุรการเด็ด
พัทลุงทราบนากยาตว16 4จับกุมผู้ต้องหาเสพสารเสพติดขณะขับรถ1รายผู้ต้องหา1คน ดาบตำรวจสุรการโคกจะง่ายเปลี่ยน
กกชงายว.16 4เหตุการณ์ปกติ ร้อยตำรวจตรีสุนทร
พัทลุงทราบโคกจะงายว16 4เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีสุนทรลำปำเปลี่ยน
ระบำ64เหตุการณ์ปกติ ร้อยตำรวจโทปราโมทย์
พัทลุงทราบลำปำว16 4เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทปราโมทนางคำเปลี่ยน พัทลุงทราบนางคำว16 4เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจจำนาน จากพัทลุงแจ้งผู้บังคับบัญชา ข่าย พัทลุงทราบ ผลการว4ว16เหตุการณ์และนามผู้รับในข่ายพัทลุงทุกสถานี ว่วงระยะแต่ 20:08:00 ถึง 20:20:00 พฤศจิกายน 2564 พัทลุงสามารถดำรงการติดต่อสื่อสารกับทุกสถานีได้ ได้รับรายงานผลการจับกุมดังนี้ สภ.เมืองพัทลุงจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า1รายผู้ต้องหา1คน ของกลางยาบ้าจำนวน33เม็ดสภ.เขาเจ็ดสนจับกุมผู้ต้องหาเสพสารเสพติด1รายผู้ต้องหา1คน สภ.ตะโหมดจับกุมผู้ต้องหาวิ่งราวทรัพย์รถจักรยานยนต์และเสพสารเสพติด1รายผู้ต้องหา1คนสภ.กงหราจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้า3รายผู้ต้องหา3คน ของกลางยาบ้าจำนวน7เม็ดสภ.บางแก้วจับกุมผู้ต้องหาพรบการพนันชนิดสลากกินรวบ1รายผู้ต้องหา1คน และสภ.นากยาจับกุมผู้ต้องหาเสพสารเสพติดขณะขับรถ1รายผู้ต้องหา1คนสภ.อื่นรายงานเหตุการณ์ทั่วไปปกติ จากพัทลุงแจ้งพัทลุง6เปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุง5เปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุง4เปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุง3เปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุง2เปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุง1เปลี่ยน จากพัทลุงเลขว16เหตุการณ์และนามผู้รับพัทลุงดาบตำรวจวีระคงพันธ์ว4เวรศูนย์สื่อสารจากพัทลุง20 07